ตื่นแต่เช้าวันเสาร์ มา ฟังงาน TED Talk ที่ ตึก King Power เขาจัดที่ตึก King Power โรงละครอักษราครับ เดี๋ยววันนี้จะลอง บันทึกเท่าที่บันทึกได้ เป็น vlog เกี่ยวกับ TED Talk ก็แล้วกันนะครับ วันนี้เช้าวันเสาร์กรุงเทพนี่คนก็เยอะเหมือนกันนะ รถก็ติดเลยเมื่อคืนฝนตกหนัก อาจจะเป็นผลให้ รถติดแล้วก็คนเยอะ งานเขาเริ่มเช้ามาก จริงก็ลงทะเบียนประมาณ8 โมง กว่าๆบอกว่าจะเปิดงานประมาณ9 โมงอะครับเร็วเหมือนกันนะ แล้วก็อยู่จนถึง6 โมงเย็น มี guest speaker 18 คนอะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยอาจจะมาถ่ายรูปตอนช่วงพักกันได้นะคะเรามีพักเบรกด้วยกันอยู่2ช่วงนะคะคือช่วงเช้าและช่วงเย็นเข้าไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่เราเตรียมไว้ทางด้านโซนด้านในด้วยนะคะ บอกฟังด้านหน้าของคุณแล้วเราได้นะคะและสุดท้ายเลยค่ะที่ทุกท่าน ห้าม
ที่นั่งเลือกได้เลยเหรอครับ
From New York to Korea, from slums to school. So please make sure to thank the team of volunteers who worked so hard on today's event.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน TEDxBangkok นะคะ เวทีที่จะรวบรวมความคิดแปลกใหม่จากผู้คนที่น่าสนใจในหลากหลายวงการ ที่จะมาจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ
It ain't to understand, tell your truth. I find myself thinking a lot about that. Taught that the most meaningful thing one could do was to give something up,
อันนี้เขียนไประหว่างเขาพูดเลยป่ะครับ
sacrifice something you typically indulge in to prove to God you understand
เขียนไประหว่างเขาพูดเลยอะครับ
ใช่ครับ
sanctity.
เขียนกันกี่คนนะครับ
I've given up soda, McDonald's, French fries,
ทั้งหมด 6 คน ครับ
อะไรนะครับ
6 คนครับ
French kisses, and everything in between.
แล้วก็จะผลัดกัน
เป็นเหมือน sketch note ใช่ไหมครับ
But one year,
ใช่ครับ เป็นแบบ graphic record ครับ
I gave up speaking.
กับเวทีที่รวม talk ที่พร้อมจะเอา idea เจ๋งๆเนี่ยให้แพร่กระจายเข้าไปในสังคมเรานะครับผม
คือเด็กสายวิทย์เรียนเนี่ยจะเป็นหมอหรือวิศวะดี แต่
ใครว่าเฮ้ยไม่จริง no ผมไม่ใช่คนจับฉ่ายมีอย่างหนึ่งฮะที่มันอยู่กับผมเนี่ยมาตลอด
Schibsted Naspers Sinova Rakuten นะฮะ และคุณรู้ไหมฮะว่าบริษัทพวกนี้คือยักษ์ใหญ่ของโลกอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลย
แต่ยังคงจับรูปแบบหัวใจและวิธีการของนาฏศิลป์ไทยเอาไว้
มากเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามารถภาษาอังกฤษได้ก็
ครับ
ก็ TED Talk X Bangkok จบแล้วโอเคครับ ก็ฟังได้ idea หลายคน ก็เดี๋ยวจะลองตัด แต่ไม่ได้ถ่ายข้างในเยอะคงจะต้องให้ลิงก์ไว้มากกว่า ตัดเป็นบรรยากาศในงานวิธีจัดงานมากกว่า วันนี้ก็โอเคครับ เหมือนเรียนทั้งวันนะตั้งแต่เช้าจนเย็นโอเค สนุกดีครับ